ในเมืองอันห่างไกลโพ้นมีเด็กชายผู้หนึ่งชื่อว่าทอม เขากำลังเดินทางไปยังดาวเคราะห์ที่เขาใฝ่ฝันถึงทุกวัน เขามีความฝันอันแรงกล้าที่จะเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงและสร้างประโยชน์ได้ เขาเฝ้ามองกลุ่มดาวนี้ทุกคืนด้วยกล้องโทรทัศน์เก่าๆขนาดเล็ก และสร้างเนื้อหาเพื่อเผยแพร่บน YouTube วันหนึ่ง ทอมวิ่งกลับมาที่บ้านและเตรียมตัวสำหรับฝนดาวตกที่เขารอมาเนิ่นนาน ก่อนอื่นเขาตั้งกล้องโทรทัศน์ขนาดเล็กไว้ด้านหน้าหน้าต่าง เขาต้องเก็บออมเงินหลายเดือนกว่าจะซื้อกล้องนี้มาได้ จากนั้นเขาก็วางโทรศัพท์มือถือไว้บนขาตั้งเพื่อการออกอากาศสด พอถึงเวลาเที่ยงคืนและเข็มนาฬิกาหยุดที่เลข 12 ทอมก็เริ่มสตรีมสดผ่านช่อง YouTube ของเขา
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ วันนี้เราจะมาดูฝนดาวตกพร้อมกัน
ในระหว่างการออกอากาศสดนี้ เขาค่อยๆเล่าให้ทุกคนฟังถึงแต่ละอย่างที่เขาเห็นบนท้องฟ้า อย่างไรก็ตาม ยอดผู้ติดตามและผู้เข้าร่วมในการออกอากาศสดนี้น้อยมาก แต่ทอมก็ยังคงมองท้องฟ้าด้วยความตื่นเต้น โดยใช้กล้องโทรทัศน์และกล้องส่องทางไกล
ทุกคนถ้ามองด้วยตาเปล่านี่เห็นได้ยากมากเลยนะครับ ตอนนี้แสงบนฟ้ามารวมตัวกันครึกครื้นมาก เหมือนพลุเลยล่ะ
หลังจากนั้นสักพัก ผู้ชมซึ่งมีน้อยมากอยู่แล้วนั้นก็ค่อยๆออกไปจากการออกอากาศสดทีละคน ทอมรู้สึกเสียอารมณ์มากที่เห็นว่าผู้คนหยุดดูการออกอากาศ และช่องของเขาก็ไม่ได้จำนวนผู้สมัครติดตามที่เพียงพอ ในขณะที่เขากำลังถอดอุปกรณ์ออก ก็มีเสียงเตือนดังออกมาจากคอมพิวเตอร์ของเขา เมื่อเขาเปิดคอมพิวเตอร์ด้วยท่าทีไม่เต็มใจนั้น เขาก็แทบไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็น อูราสเบลิโอกลูซึ่งทอมชอบและติดตามวิดีโอของเขา แสดงความคิดเห็นในการออกอากาศสดที่เพิ่งจบไป
แม่ฮะ พ่อฮะ มานี่เร็วจำอูรัสได้ไหมฮะ เขาคอมเมนต์วิดีโอของผม และบอกว่าเขาจะติดตามวิดีโอของผมล่ะ
พ่อกับแม่โอบกอดลูกชายอย่างมีความสุข
บางทีในอนาคต ผมอาจจะได้เป็นยูทูบเบอร์ที่โด่งดังแบบเขาอะ
ทอมนอนพลิกตัวไปมาตลอดทั้งคืน ทีนี้เขาต้องหาเนื้อหาใหม่ๆมาทำให้อูรัสประทับใจซะแล้วสิ วันต่อมาเขาตื่นเช้าและออกไปพบเพื่อนๆ เขาตื่นเต้นมากที่จะเล่าเรื่องคอมเมนต์ของอูรัสให้ฟัง แต่ทว่าเมื่อเพื่อนๆมาถึง เขากลับล้อเลียนทอมเกี่ยวกับการออกอากาศเมื่อวาน
รู้สึกว่าตอนนั้นจะมีคนดูแค่5 คนเองนี่ ใช่ญาติของนายหรือเปล่าล่ะทอม
อย่าโกรธนะ แต่ฉันว่าเธอเลิกความฝันนี้เถอะ ไม่ใช่ว่าใครก็จะเป็นยูทูบเบอร์ได้นะ ทอมรู้สึกรำคาญที่เพื่อนๆไม่สนับสนุนเขาเลย เขาจึงเดินจากเพื่อนๆไปอย่างเศร้าสร้อย ณ ตอนนั้นเอง เขาก็เกิดความคิดที่จะทำให้อูรัสประทับใจได้ เขารีบไปยังห้องสมุดทันที และเริ่มค้นหาสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ได้ เขาพบสารานุกรมวิทยาศาสตร์ฟากฟ้าที่เขาตามหาอยู่จนได้
ฉันต้องไปตามการออกอากาศช่อง YouTube ของอูรัสให้ทันแล้ว
ทอมรีบกลับบ้านไปพร้อมสารานุกรมในมือ การออกอากาศของอูรัสตอน ดาวเคราะห์ผีมองเห็นเราเหมือนกันไหม เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงค้นคว้าหาข้อมูลจากหนังสือ
สวัสดีครับทุกคนในช่วงจันทรุปราคาคืนนี้เราจะเห็นแสงของดาวเคราะห์ผีที่ไม่ปรากฏมาหลายศตวรรษแล้ว วันนี้ผมจะมาถ่ายทอดรายละเอียดทุกเม็ดให้ทุกคนฟัง
ตอนที่อูรัสต้องการฟังจากผู้ชม ว่าผู้ชมคาดการณ์การปรากฏตัวของดาวเคราะห์ผีไว้อย่างไรบ้าง ทอมก็เห็นว่ากระดาษที่เขาจดการคำนวณไว้นั้นดันไปอยู่ในปากของเจ้าหมาแสนซนของเขาที่ชื่อว่ามาร์สหมาน้อยและทอมวิ่งไล่กันอยู่ในห้อง
มาร์สอย่านะมันไม่ใช่ของเล่นนะเอาคืนมาให้ฉันเถอะนะ โอ้ย
แต่ไม่ว่าเขาจะทำอย่างไร เขาก็ไม่สามารถเอากระดาษแผ่นนั้นออกจากปากมันได้เลย เขากลับไปเขียนตัวเลขต่างๆตามที่จำได้ รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับดาวเคราะห์ทีละอย่างในคอมเมนต์ ณ ตอนนั้นเอง อูรัสจ้องมองคอมเมนต์นี้ด้วยความประหลาดใจ
ทอมขอแสดงความยินดีด้วยนะนี่คือพิกัดเป๊ะๆของดาวเคราะห์ผีเลยละ ทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้ให้ผมนะผมมีเซอร์ไพรส์จะมอบให้
ทอมดีใจมากจนจับต้นชนปลายไม่ถูก หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเหมือนฝัน และเขาก็ได้รับจดหมาย ทันทีที่ทอมเปิดจดหมายนั้นออกดู เขาก็กระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุข เพราะว่านี่คือบัตรเชิญให้สมัครเข้าร่วมสถาบันวิทยาศาสตร์อวกาศ วันต่อมา ทอมและพ่อออกเดินทางไปยังการอบรมวันแรกที่สถาบันวิทยาศาสตร์อวกาศ ในอาคารขนาดยักษ์นั้น มีนักวิทยาศาสตร์ใส่ชุดขาว และมีกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่และเล็กมากมายเต็มไปหมด ทุกคนเดินอย่างเร่งรีบ และทำการคำนวณจริงจังอยู่หน้าจอขนาดใหญ่ ทอมหยิบกล้องออกมา และเริ่มถ่ายวิดีโอสำหรับช่อง YouTube ของเขา
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของผมตั้งแต่นี้ไปผมจะมาแชร์ไดอารี่ที่สถาบันวิทยาศาสตร์อวกาศกับทุกคนเป็น vlog ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ
ในขณะที่ทอมกำลังศึกษาพิจารณาท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทัศน์ เขาก็อธิบายสิ่งที่เห็นในวิดีโอไปด้วย จำนวนยอดผู้สมัครติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง ขณะที่ทอมกำลังสำรวจกลุ่มดาวผ่านกล้องโทรทัศน์พร้อมออกอากาศผ่านช่อง YouTube นั้น เขาก็สังเกตเห็นลำแสงในท้องฟ้าที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ศาสตราจารย์ครับ รบกวนช่วยดูให้หน่อยได้ไหมครับ ที่ผมเห็นนี่คือ
ในขณะที่ศาสตราจารย์กำลังมองผ่านกล้องโทรทัศน์อยู่นั้น ก็มีเสียงแจ้งเตือนดังออกมาจากการออกอากาศสดอย่างต่อเนื่อง
ยินดีด้วยนะทอม เธอเพิ่งค้นพบดาวหางล่ะ
ศาสตราจารย์โอบกอดทอมด้วยความกระตือรือร้น เพราะทอมเป็นนักวิทยาศาสตร์อายุน้อยที่สุดที่ค้นพบดาวหางในอวกาศได้ ข่าวนี้ดังมากจนยูทูบเบอร์ทั้งหลายเริ่มพูดถึงทอม หลายเดือนต่อมาก็มีการจัดพิธีขึ้นสำหรับทอม อูราสเบลิโอกลูเป็นผู้มอบรางวัลให้แก่ทอม และเป็นผู้คอยสนับสนุนทอมอยู่เสมอ
ทำได้เยี่ยมมากเลยเพื่อน ทีนี้นายก็ได้เป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์และยูทูบเบอร์ที่ประสบความสำเร็จ
ในขณะที่ทอมชูรางวัลขึ้นท่ามกลางเสียงปรบมือ เขาก็มองเห็นเพื่อนๆที่ไม่เชื่อในตัวเขาและล้อเลียนเขา ณ ตอนนั้นเขาสัญญากับตัวเองว่า เขาจะไม่ล้มเลิกความฝันของตัวเองเด็ดขาด เพราะเมื่อคนเราต้องการและมีความพยายามมากพอ ย่อมไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้